สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับผมเช่นเดิมนะครับผมกับเซกายครับผมวันนี้อยู่กับรายการที่มีชื่อว่า3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะนะครับผมก็จะเป็นรายการที่เราพูดถึงความรู้สึกอนิเมะนะครับผมในช่วง3ตอนแรกนั่นเองครับผมว่ามีดีมีแย่มีจุดน่าสนใจตรงไหนกันบ้างนะครับผมโดยใช้หลักการ 50 50% ครับผม 50% ในการรีวิว 50% คือความรู้สึกหลังจากรับชมนั่นเองครับผมก็จะเป็นรายการรีวิวอนิเมะนะครับที่พูดคุยอนิเมะในแต่ละซีซั่นนะครับผมในช่วง3ตอนแรกของอนิเมะของการรีวิวสไตล์ของเซฟกายที่จะรีวิวโดยตรงนะครับผมวิจารณ์แบบตรงโดยไม่สนแฟนคลับทั้งสิ้นนะครับพยายามให้คนรีวิวเข้าใจการรีวิวของตัวผมให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นั่นเองครับผมโอเคก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็ขอฝากการชมนะครับผมก็ขอบ้านสิ่งกับคนที่ติดตามผมเสมอมาแล้วก็ขอฝากช่องเล็กๆน้อยๆของวงการยูทูบเบอร์นะครับสำหรับผู้ชมใหม่ๆนะอย่าลืมติดตามผมกันด้วยนะครับผมโอเคก็วันนี้อยู่กับการพูดคุยอนิเมะในซีซั่นสปริง 2023 เช่นเดิมครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นซีซั่นที่มีอนิเมะที่น่าสนใจมากมายครับผมก็รอดูว่าซีซั่นนี้บทสรุปนะที่ผมจะพูดคุยอนิเมะประมาณ 20 กว่าเรื่องใน 23-24 เรื่องจะเป็นซีซั่นที่มีอนิเมะน่าสนใจและเป็นซีซั่นที่ดีมากแค่ไหนกันนะครับตอนนี้ก็เข้าสู่เรื่องที่ 14 กันแล้วนะครับ13 เรื่องที่เหลือก็อย่าลืมไปดูย้อนหลังกันด้วยนะครับ3ตอนแรกก็พยายามลงเรื่อยๆนะครับเท่าที่ดูมาหรือว่าอาจจะลงมีการลงช้าหรือลงแบบลงช้าไปบ้างก็กราบขออภัยนะครับตอนนั้นก็ 13 เรื่องที่ผ่านมาก็ไปดูย้อนหลังกันได้นะครับในช่อง YouTube ของผมแล้วก็หลายๆแพลตฟอร์มนะครับผมที่ผ่านมานะโอเคตามนั้นเรื่องที่4ครับผมเราจะมาพูดถึงการเป็นเรื่องแนว comedy โรแมนติก ลามกฮาเลมครับผมแนวฮาเลมอีกแล้วนะครับแนวสงครามกองอวยนะครับได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งในซีซั่นนี้นะครับผมก็เป็นอนิเมะนะครับผมที่เกี่ยวข้องกับพระเอกคนหนึ่งนะครับผมได้กลับมาบ้านเกิดหลังคุณย่าเสียชีวิตและได้มาพบกับ5สาวที่อาศัยอยู่ใน ที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับเธอเป็นพนักงานคาเฟ่นะครับบอกของคุณย่านะครับผมตอนแรกก็ตั้งใจที่จะอยากจะรื้อร้านทิ้งแต่ปรากฏว่ามีความตั้งใจที่อยากจะสร้างแบบอยากจะเปิดร้านคาเฟ่ร้านนี้อีกครั้งแล้วก็เป็นเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่าง5ตัวละครนะครับผม5สาวกับพระเอกเราจะเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกมันหวานฮาเลมมีความน่าสนใจแค่ไหนแล้วเราเสียแล้วครับผมกับแนว rom-com เรื่องนี้เราจะพูดถึงกันอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมก็เป็นเรื่องที่มีชื่อว่า Megami no Cafe Terrace ครับผมหรือชื่อไทยคาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟนั่นเองครับผมก็เป็นซีรีส์ที่ต้องเรียกได้ว่ามีความน่าสนใจและเรียกเป็นซีรีส์ที่เรียกได้ว่ากระแสดังมากนะครับผมในไทยต่างประเทศแล้วก็ที่อื่นๆนะครับผมในไทยเรียกมีคนพูดถึงกันเยอะมากนะจะเป็นแบบอนิเมะที่แบบในกระแสในช่วงนี้แบบว่ามังงะออกมานะครับผมก็เป็นกระแสกันมากก็รอดูว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่มันมีความน่าสนใจแค่ไหนครับผมเราก็ต้องรอดูกันนะครับโอเคเรื่องที่4ก็คือเรื่องคาเฟ่เรื่องนี้นะครับผมโอเคถามว่าเรื่องนี้สามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ที่ไหนได้บ้างอันนี้ก็ต้องบอกว่า ในไทยไม่มีนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับผมสำหรับพวกเรานะ ที่เรื่องนี้นะครับอุตส่าห์มีกระแสแรงในไทย แต่ด้านไม่มีค่ายไหนเอาเข้าลิขสิทธิ์เข้าเลยนะครับผมก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะครับ แต่ถามว่ามีเอาเข้าไหมมี แต่ว่าเป็นต่างประเทศนะครับ ต่างประเทศก็จะมีอยู่ที่เดียวเลยนะครับมันก็คือตัวของ Crunchyroll ครับผมเช่นเดิมนะ อาจจะมีแพลตฟอร์มอื่นในต่างประเทศด้วยแต่ว่าหัวเรือใหญ่ที่สุดที่เราสามารถดูได้มุดเข้าไปดูนะครับก็คือ Crunchyroll อาจารย์เรื่องนี้ก็จ่ายเงินดู100กว่าบาทนะครับถ้าคุณอยากดูแบบถูกลิขสิทธิ์นะถามว่าคุณจะไปดูแบบเถื่อนดูแบบโจรสลัดได้ไหมอันนี้ก็ต้องแล้วแต่คนนะครับตอนนี้นะต้องแล้วแต่คนเพราะว่าเรื่องนี้มันไม่มีลิขสิทธิ์เข้ามานะครับวันนี้ก็ต้องแล้วแต่คนเลยแล้วแต่ความคิดของคุณว่าคุณจะสามารถดูซับอังกฤษได้แล้วก็ฟังแล้วก็ไปดูใน Crunchyroll เสียเงินดูเดือนละแบบไม่ถึง100เหมือนกันนะครับผมก็ได้แต่ว่าถ้าคุณอยากดูโจรสลัดอันนี้ก็แล้วอันนี้ก็กรณีหนึ่งครับผมที่มันก็ต้องยอมนะครับผมไม่ว่าอะไรกันนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะโอเคก็ตามนั้นครับผมสำหรับเรื่องนี้ถ้าคุณอยากดูแบบซับอังกฤษนะครับผมคุณสามารถดูได้แค่ที่เดียวคือ Crunchyroll นะครับในไทยนะถูกลิขสิทธิ์นั้นมุดไปดูนะครับ Crunchyroll เท่านั้นนะครับผมตอนนั้นสำหรับในไทยตอนนี้ก็น่าจะยังไม่มีแล้วก็น่าจะไม่มีสักพักหนึ่งนะผมไม่รู้กันว่าจะมีค่ายลิขสิทธิ์ในไทยเนี่ยเอาเรื่องนี้เข้ามาไหมเพราะเนื่องจากว่ากระแสในไทยก็ดังเอาเรื่องนะอาจจะมีเอาเข้ามาก็ได้นะครับผมตอนนั้นแหละโอเค เรื่องนี้นะครับถามว่าเป็นเรื่องที่ผมคาดหวังอะไรกับซีรีส์นี้ขนาดนั้นไหม ผมบอกกันจากใจตรงนะครับผมไม่ได้หวังตามนั้นเลยคือเรื่องนี้ผมไม่ได้หวังนะครับผมนึกคือผมก็เข้าใจว่าเรื่องนี้กระแสที่แบบคนเขาพูดถึงกันมันเยอะมากนะก่อนที่จะดูอนิเมะเรื่องนี้นะกระแสมันก็มีการพูดถึงมากโดยเฉพาะแบบ5ตัวละคร3สาวมีกระทั่งแบบฟีนิกซ์โปรโมทเลยนะฟีนิกซ์เน็กอะในไทยอะค่ายหนังสือไทยโปรโมทนะค่ายที่มีลิขสิทธิ์มังงะเรื่องนี้แหละโปรโมทให้เลยนะคือแบบโปรโมทหนักมากแบบแนะนำ5ตัวละครอะไรก็ตามก็มีการโปรโมทกันแล้วก็มีเพจอนิเมะหลายๆเพจที่ผมก็ไม่ค่อยตามเท่าไหร่เพราะผมแบบ ไม่ค่อยชอบเพจอนิเมะเท่าไหร่นะครับผมตามนั้นแหละก็แบบค่อยๆดูแบบโปรโมทกันบ้างมีอะไรกันบ้างนะครับผมก็เรียกว่าเป็นซีรีส์ที่กระแสแรงในไทยนะสำหรับสงครามกองอวยเรื่องนี้นะครับผมแล้วก็ถูกยกว่าอาจจะเป็นสงครามกองอวยปี23นะครับผม2023นี้ก็ตามนั้นนะครับแต่สำหรับผมก็ ไม่ได้หวังถึงขั้นแบบให้มันเป็นซีรีส์ที่ดีขนาดนั้นแต่ว่าถามว่าหวังในด้านไหนหวังที่แบบว่าอาจจะเป็นแนว comedy โรแมนติกฮาเลม5แบบ5สาวที่แบบอาจจะเป็นซีรีส์เนื้อเรื่องที่แบบว่าทำให้เราอินกับเรื่องราวของตัวละครหรือสงครามความรักอะไรก็ตามผมแบบรู้สึกว่าผมอยากให้มันมีอย่างนี้นะครับในความคิดผมนะเพราะว่าเราเห็นเคสกรณีเดียวกันแล้วใช่ไหมกับตัวแฝด5ที่มันก็ทำได้ดีจริงนะครับยกเว้นภาคแรกนะภาคแรกมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นอะแต่ภาค2มันก็แบบมันทำได้ดีจริงกับส่วนนี้แล้วก็เวอร์ชันหนังโรงที่ทำแบบซีรีส์แฝด5มันเป็นซีรีส์ที่มันดังได้ทุกวันนี้นะครับผมตามนั้นแล้วก็จะมีภาค3มาด้วยนะโอเคตามนั้นครับผมก็ตามนั้นแหละถามว่าซีรีส์นี้ก็อยากให้มันเป็นส่วนอยากให้เป็นอย่างที่ผมพูดไว้อะแต่ก็กังวลนะครับความกังวลอย่างหนึ่งคือเรื่องนี้เทศกาลโปรดักชั่นทำนั่นแหละครับประเด็นแล้วซีซั่นเนี่ยซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่เทศกาลโปรดักชั่นทำสองเรื่องนะครับก็คือ My Home Hero นั่นเองครับผมแล้วก็เรื่องนี้ ซึ่งถามว่า My Home Hero เป็นไงผมก็พูดไปแล้วครับไปฟังก็ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะสำหรับซีรีส์นี้ผมก็กังวลตรงนี้แหละครับว่าเทศกาลโปรดักชั่นมันทำซีรีส์ดีให้มันแบบมันเป็นแนว service เป็นแนวฮาเลยมันเป็น comedy โรแมนติกทั้งนั้นอะเรื่องของการลายเส้นเรื่องของมุมภาพอะไรต่างมันต้องเน้นให้หน่อยนะไม่งั้นแบบมันจะสู้เรื่องอื่นแบบสู้เรื่องกองอวยเรื่องอื่นที่มันกำลังจะมาเรื่อยๆมันแบบกองเรือภาคต่อกองรวยที่มันดังๆอ่ะมันจะมาเรื่อยๆมันก็แบบอาจจะสู้ไม่ได้ อันนี้ก็ต้องรอดูว่าเทศกาลโปรดักชั่นอ่ะมันจะสามารถเค้นศักยภาพของเรื่องของซีรีส์นี้ได้ดีขนาดไหนนะครับเพราะว่างานภาพมันเป็นสิ่งปัจจัยหลักกับสำหรับซีรีส์แนวนี้เลยนะถ้าแบบแนว service ไม่ดีก็จบเห่อะตามนั้นนะครับผมตามนั้นแหละก็รอดูกันแล้วว่าเป็นยังไงนะสำหรับเรื่องนี้นะก็ไม่ได้หวังอะไรขนาดนั้นเพราะว่าแบบความกังวลในใจคือเทศกาลโปรดักชั่นนะแล้วก็คอนเซปต์เรื่องราวมันก็ไม่ได้มีอะไรให้ผมรู้สึกแบบสนใจขนาดนั้นนะครับตามนั้นโอเคส่วนผู้กำกับและคนเขียนบทนะครับผมผู้กำกับคือตัวของคู่บาราซาโรชิจากซีรีส์ดากาชิคาชิ2ครับผมแฝด5ภาคแรกนะครับผมอาราจิทุชิมามะระจอมมาตักโลกเววาสารเชิญจากคนไหนก็แฟนชาวแล้วก็ซองไม่เห็นลุงอรุณนั่นเองครับผมตามนั้นแหละก็เรียกได้ว่าเป็นโซโลที่ก็ทำผลงานอะไรผู้กำกับนะผู้กำกับก็มีผลงานที่เราคุ้นหูคุ้นตาดีเช่นตัวกับแฝด5ใช่ไหมภาคแรกเอ่ยที่ก็พูดตรงว่าแฝด5ภาคแรกก็ไม่ได้ขาดนะเท่าไหร่นะแล้วก็อาจจิชูชิมามุระที่เรียกได้ว่าเป็นผลงานที่ดีที่สุดของเขาแล้วนะครับผมแล้วก็ทำผลงานในสตูดิโอเดียวกันก็คือคานาโจโมคานาโจจากคนไหนก็แฟนสาวก็ทำไปแล้วใช่ไหมล่ะก็ต้องรอดูว่าเขาจะสามารถเค้นแนวฮาเลมเรื่องนี้เรื่องใหม่ได้ไหมนะครับผมสำหรับตัวผู้กำกับนะส่วนคนเขียนบทครับผมโคจิอิจิโร่ก็เรียกว่าเป็นคนขอนบับที่แบบประสบการณ์สูงมากเพราะว่าเคยเขียนบทฮินามกซิริมีเขียนบทแฝด5ทั้ง2ภาคเลยนะครับหนังลงด้วยแมจิคาโนมาสกุ2ภาคเลยนะครับมียาฮาริภาค3มีอาจิทุชิมามาระพิทบอยริเวอร์ไซด์คานาโจโมคาโจคุเมโจมุซูเมโตะสวางากาลินะครับผมโมโนกาตาลิสารพัดปัญหาวุ่นวายของยายแวมไพร์คิจุนะครับซีซั่นโน้นนะครับแล้วก็ขาดคุณนางฟ้าข้างห้องในซีซั่นที่แล้วนะครับผมก็มีผลงานได้ดีนะอาจจะเป็นผลงานที่แบบธรรมดาอะไรบ้างแต่ว่าประสบการณ์การเขียนของ comedy โรแมนติกอะฮาเลมเนี่ยแบบลามกกับซีรีส์นี้ก็คนเขียนบทแฝด5เนี่ยก็แบบก็สามารถดึงศักยภาพได้แน่นอนก็ต้องรอดูว่าเรื่องนี้เป็นไงเพราะว่าคู่กับคนเขียนบทมันแอบแข่งให้ได้แต่ว่าประเด็นคือเทศกาลโปรดักชั่นไงนะครับผมตามนั้นแหละโอเคเอาละซีรีส์นี้ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นแต่ขอให้มันเป็นซีรีส์ที่มันว่ามันสามารถบูมแล้วมันสามารถเป็นซีรีส์ที่มันดีได้ครับผมตามนั้นแหละเอาละโอเคครับผมไม่เสียเวลาเราพูดถึงความรู้สึกนะจอมครับผม3ตอนแรกเป็นยังไงนะครับ เราพูดถึงเรื่องย่อก่อนนะครับเรื่องย่อก็คือเรื่องราวของคัตสึคาเบยาโตะนะครับหนุ่มนักศึกษามหาลัยที่โตเกียวนะครับผมได้กลับมาบ้านเกิดหลังคุณย่าเสียนะครับ ที่บ้านเขาได้พบกับ5คนนะที่มาอาศัยอยู่ด้วยพวกเธอเป็นพนักงานคาเฟ่ของคุณย่านะครับผมถึงตอนแรกตั้งใจว่าจะปลุกทุบร้านแต่เมื่อเข้าใจถึงความต้องการมาเปิดร้านของคุณย่าและพวกสาวๆฮายาโตะจึงเลือกที่เปิดร้านคาเฟ่นี้ต่อไปและใช้ชีวิตร่วมกับชายคาเดียวกับพวกเธอครับผมนี่คือเรื่องราวของซีรีส์นี้นะครับผมเอาละคะแนนใน MAL นะครับผมตอนนี้นะครับผม MAL 7 คะแนนนะครับผม7คะแนนเป๊ะเลยนะครับผมก็ดูทรงแล้วหลังจากที่ผมลงคลิปนี้เสร็จคะแนนน่าจะลงนะครับผมตามสภาพนะครับผมก็รอดูแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะส่วน IMDb นะครับผมคะแนนเลวร้ายมากครับผม 3.57 ครับผมเลวร้ายจริงนะก็ถือว่ามันถึงขั้นเกณฑ์ very bad เลยนะครับผมเรื่องนี้ก็คะแนนใน MAL ก็เข้าใจได้ครับคะแนนใน MAL มันเป็นคะแนนที่แบบว่า เกมมันโหดอยู่แล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้นะเกมมันโหดอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวของ IMDb และเกมมันโหดอยู่แล้วฉันก็บอกเข้าใจด้วยครับว่าเกม IMDb เกมคะแนนมันโหดกว่านะครับผมกด MAL เยอะนะเรื่องนี้นะครับผมถามว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาละผมพูดความสู่ความจริงของซีรีส์นี้นะครับ ซีรีส์นี้นะครับผมขอโทษแฟนคลับซีรีส์คาเฟ่สาวน้ำเฟิร์มนะครับผมกระแสเรื่องนี้ก็ถามว่ามีอยู่ไหมหลังจากที่ไม่ได้ฉายเรื่องเสียไทยก็มีอยู่นะเห็นเพจอนิเมะโปรโมทว่าโอ้มีซีน service ที่แบบว่าสวยงามมีตัวละครนี้ที่แบบว่าโอ้สวยงาม service แบบอมอึมมากเลยอะไรวันนี้นะครับคือแบบเป็นตัวละครที่แบบสร้างมาน่ารักอะไรก็ตามนะครับผมก็เสน่ห์ของซีรีส์แนวฮาเลมอย่างนี้นะก็แบบต้องสร้างตัวละครน่ารักอยู่แล้วล่ะถ้าสร้างตัวละครขี้เหร่มามันจะเป็นแบบแนวฮาเลมนี่อะไรตามไหมล่ะนั่นแหละก็นั่นแหละครับผมก็เป็นซีรีส์แนวที่แบบว่ากระแสในไทยก็บูมอยู่นะถ้าเราดูมานะครับผมแต่ถามว่ากระแสบูมแล้วและอนิเมะบูมปะล่ะ ตามนั้นเลยครับผมซีรีส์เรื่องนี้ แย่ผมพูดอย่างนี้เลยคือเป็นซีรีส์ที่มันแย่มันเป็นซีรีส์ธรรมดาไปกึ่งแย่อย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าผมรู้สึกว่าซีรีส์นี้มันเป็นซีรีส์ที่มันแบบยังมีส่วนที่ดีบ้างในด้านที่บอกว่ามันเป็นเรื่องราวที่บอกว่าแบบในข้อดีของมันนะจะเป็นเรื่องราวว่าแบบเป็นซีรีส์เรื่องราวของการพัฒนาการตัวละครตัวพระเอกว่าการเปลี่ยนมุมมองของการเปลี่ยนชีวิตของตัวเองการเปลี่ยนคำพูดหรือการเปลี่ยนที่บอกว่าไปในสู่ความเป็นมนุษย์มากขึ้นไม่ได้เป็นมนุษย์ที่มันมีอีโก้สูงอะไรเนี่ยมันเป็นซีรีส์ที่บอกว่ามันก็ต้องเสนอตรงส่วนนี้ดีแล้วก็เรื่องราวความสัมพันธ์ห้าสาวมันก็มีส่วนที่มันแบบก็พอที่จะน่าติดตามอยู่อะไรแบบนี้ในด้านที่บอกว่า คอนเซ็ปต์มันจะคล้ายแฝดห้าเลยครับมันคือแบบเรื่องราวแต่ละคนมันเป็นยังไงอะไรเนี่ย ซึ่งเราก็ต้องรอดูว่าไอ้เรื่องราวของ5คนนะที่มาที่ไปเป็นไงเพราะตอนนี้มันก็แค่แบบเกริ่นนำที่มาที่ไปอะไรเฉยๆนะครับผมแบบเช่นแบบเราตัวละครเช่นแบบอามีก็แบบว่าเป็นคนสาวสายบู๊เป็นลิเอกก็เป็นแบบหลานแบบเป็นผลส้มก็แบบเป็นหน้าคนหน้าเข้มๆว่าแบบอะไรนะผมสั้นๆหน้าเข้มๆแบบเสียงก็ดูเข้มๆดูมีความจริงจัง โอโนชิกุระคุก็เป็นแบบหญิงผมสีเขียวที่บอกว่าเป็นลักษณะทรงคล้ายๆมิเกะทรงแบบสาวนิ่งนะรักน่ารักใช่ไหมโอจิอาคาเนะก็เป็นแบบสาวผมเหลืองอะไรเนี่ยสาวผมเหลืองฟรีแลนซ์ที่บอกว่าเป็นแบบนักเลาะเป็นแบบเป็นทรงมาแบบสาวสาวแบบนิ่งๆนะขาวผมส้มมันสาวแบบสาวปกติอ่ะแล้วสาวผมแดงก็ซึนๆหน่อยก็จะมีเรื่องราวของแต่ละคนอะไรต่างก็รอดูแล้วกันว่าเราจะสามารถอินกับเรื่องราวตัวละครได้ประมาณนี้ไหมเพราะตอนนี้มันก็แบบว่าเกิดเรื่องราวการเปิดคาเฟ่เฉยๆนะครับผมแต่ว่าถามว่ามันเป็นอย่างนี้แล้วมันจะอินไหมล่ะในด้านของอะไรรู้ไหมครับผมความ service ของซีรีส์นี้ความ service ของซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่มันมีปัญหาจริงครับผมเพราะว่าเทศกาลโปรดักชั่นทำแนวนี้ไม่เป็นคือผมไม่เข้าใจว่าทำไมเทศกาลโปรดักชั่นไม่สร้างงานแอนิเมชันให้เหมือนคาราโจมาคาโจอะคาราโจมาคาโจมีเสน่ห์ของการสร้าง fan service ที่น่าสนใจกว่านะแต่ซีรีส์นี้คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอซอสของมังงะของซีรีส์นี้เป็นไงบ้างเพราะผมอ่านก็บทเดียวไงซอสของซีรีส์เป็นไงแต่ผมบอกเลยนะว่า service ของเรื่องนี้แม่ง service เลอะเทอะมาก แล้วผมเกลียดการ service เลอะเทอะครับผม ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่า AI อะไรก็ service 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 คือแบบ ซีรีส์แนวฮาเลมซีรีส์แนวโรแมนติกอย่างนี้มันไม่ควรที่นำเสนอความ service ขนาดนี้นะเว้ยคือสิ่งที่เราต้องติดตามคือสงครามกองอวยอ่ะเข้าใจใช่ไหมที่มึงไม่จำเป็นต้องมี service ก็ได้คือเป็นสงครามความรักแล้วบอกว่าพระเอกเราจะมีใจให้ใครมากที่สุดอะไรแบบเนี้ยนี่คือสิ่งที่เขานำเสนอเรื่องอื่นหรือแนวฮาเลมเรื่องอื่นที่เขาบูมบูมอ่ะอย่างเช่นแฝดห้าเป็นตัวอย่างอ่ะนี่คือสิ่งที่เขานำเสนอเป็นอย่างนั้นเว้ยถึงแม้ภาคแรกอ่ะภาคแรกเทศกาลโปรดักชั่นทำเหมือนกันเว้ยและมันก็ไม่ได้เรื่องแล้วไอตัวของคาเฟ่สาวน้ำเฟิร์ฟกำลังจะเผชิญหน้าเหมือนกับไอแฟนห้าภาคแรกก็คือเรื่องงานภาพมึงไม่ได้เรื่อง get เลยนะใช่ไหมงานภาพของอนิเมะเรื่องนี้ไม่ได้เรื่องเว้ยมันทำให้เสน่ห์ของความ service ของซีรีส์เนี่ยมันหายลงไปเลยเพราะ service มันอ่ะมันไม่เป็น service ที่มันจำเจมากอ่ะเอออะไรก็ถกกระโปรงโชว์กางเกงในดูเอออะไรก็เปิดนมเอออะไรก็เปิดไอ้ตรงนี้ให้ดูเปิดอวัยวะเพศให้ดูคือแบบ มันจำเป็นเหรอสำหรับซีรีส์ที่บอกว่ามันเป็นแนว comedy โรแมนติกที่มันมีความฮาเลมอ่ะแต่มันมีความฮาเลมที่แบบว่าอ่ะเข้าใจอยู่มีความฮาเลมอาจจะมีความ service บ้างแต่ service แบบพร่ำเพรื่ออย่างเงี้ยคุณจะเข้าใจเสน่ห์ของตัวละครว่ามันพวกเราก็คิดอยู่ว่ามันเป็นตัวละครที่มันแบบโชว์แค่ความลามกเฉยก็แบบว่าพระเอกเราก็แบบโอ้โหแบบสาวๆคิดในใจพระเอกเราแค่โชว์ความลามกเฉยก็จะมาปี้เราแล้วมันไม่ใช่ ซีรีส์ ขอโทษเสน่ห์ที่คนนำเสนอไม่ใช่เสน่ห์อย่างนี้ไม่ใช่เหรอสำหรับแนวแบบฮาเลม comedy โรแมนติกเนี่ยสิ่งเราจะเห็นคือเราจะเห็นมันแฝดห้าแต่กลายเป็นว่าแฝดห้ามันเช่นเกรดซีอ่ะแล้วในงานภาพคุณก็ service ไม่ได้เรื่องเลยไม่ได้เรื่องเลยแล้วเรื่องของงานแบบด้านของเนื้อเรื่องก็ไม่ต่างกันเลยเว้ยสิ่งที่ผมพูดไปช่วงแรกอะที่มันเป็นข้อดีอะมันคือข้อดีส่วนเล็กๆน้อยๆนั่นแหละที่เหลือคือเนื้อเรื่องคุณแบบไม่ได้เรื่องอะคือการปูมาแต่ละอย่างผมรู้สึกว่าเป็นการปูมาที่บอกว่า ขัดกับความ service ไปหมดอะคุณปูมาโอ้คุณปูมาคุณมาปูมาดีนะคุณพยายามบิวออกมาแบบน่าสนใจที่บอกว่าไอ้มุมมองของพระเอกเราพยายามบิวมาบิวมาพยายามแบบเป็นอีโก้จัดอะไรนะแบบไม่อยากให้แฟนไม่อยากเข้าใจเราสาวๆตามแต่ว่ามันขัดอารมณ์เลยที่ว่ากูเอะอะไรเดินมากู service แล้วกู service แล้วกู service แล้วมันจะเข้าใจเสน่ห์ของการดึงอารมณ์ของซีรีส์นี้มั้ยล่ะนอกจากว่ากูจะมาดูความ service เฉยๆซึ่งมันจำเป็นหรือเปล่าตามนั้นแหละเอะอะไรก็ service คนเขาจะไม่ดูกันหรอกถามจริงคือไปเปิดแบบโดก็ได้ซีรีส์นี้โดเยอะอยู่ภาพ18บวกเยอะอยู่แต่ก็ไปดูอย่างนั้นดีกว่าไหมพอมาดูอย่างนี้ปุ๊บรู้สึกว่าการ service คุณก็ไม่สุดอะงานภาพคุณก็ไม่สุดด้วยอันนี้พูดถึง3ส่วนเลยนะงานภาพคุณก็ไม่สุดด้วยตัวละครคุณก็ไม่มีเสน่ห์ด้วยเพราะว่าเสน่ห์ตัวละครที่คุณควรจะเล่ามาคุณยังไม่ได้เล่าเยอะขนาดนั้นไงคุณไม่ได้เล่าให้รู้สึกแบบเราน่าติดตามในช่วงครึ่งหลังแล้วมันกลายเป็นข้อเสียที่สุดคือว่า มันเป็นการสร้างตัวละครที่มันมีแต่ service ที่มันไม่จำเป็นไงนั่นแหละครับคือซีรีส์ของคาเฟ่สาวน้ำเฟอครับผมก็3ตอนแรกซีรีส์นี้มันไม่ได้เลยอ่ะมันดูก็มีแบบว่ามึง service แล้วเหรอวะมึง service แล้วเหรอพอมาตอน3มันจะเป็นตอนที่ประเด็นที่มันมีเรื่องราวที่สำคัญมึงก็ service อีกแล้วมึงก็การเล่าตัวละครว่าแบบโอ้นั้นเรื่องราวในอดีตของฉันเป็นยังไงเนี่ยก็แบบก็เป็นเรื่องราวของความโรแมนติกฮาเลมทั่วไปที่บอกว่าการเล่นความโรแมนติกอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นแค่เพราะเอกอะไรก็ service ทำให้โรแมนติกเรื่องนี้มันเสียไง comedy เรื่องนี้ก็ comedy แบบแนวเฮฮาฮามุกเดียวกันกับแฝดห้าเลยก็มุกเดียวกันกับแฝดห้ามาคารุโจมังโจเลยมุกแบบธรรมดาชิบหายเลยมุกปั่นฝืดอะมุกบอกว่าแบบเล่นความหยอกล้อมุกแบบอะไรนะเปิด service แล้วก็ขำกันมัน ไม่ได้แล้วอะมันธรรมดามากเลยซีรีส์นี้นะครับผมตามนั้นแหละก็ซีรีส์นี้ก็ข้อเสียใหญ่ที่สุดนะครับผมที่ผมพูดโดยรวมทั้งหมดเลยนะตอนนี้นะคือแบบว่ามันก็คือด้านของงานแอนิเมชันที่เทศกาลโปรดักชั่นคุณไม่แคร์เลยอะซีซั่นนี้คุณไม่แคร์เลยจริงเหรอเรื่องนี้เป็นเรื่องที่กระแสใหญ่เยอะมากเลยนะแต่คุณไม่แคร์อะไรจริงเหรอคุณอยากจะดู service แค่นี้จริงเหรอ service แค่แบบงานแอนิเมชันแบบนิ่งๆโง่ๆแค่นั้นเหรอเทศกาลโปรดักชั่นหรือถามคนดูเลยนะคุณอยากดูแค่นี้จริงเหรอวะ ซึ่งคือคุณไปดู service หลายเรื่องอะคุณไปดูริสกุเลเวอร์ดิความ service ที่แบบเซนเซอร์เราก็มีลมได้เป็นไงล่ะสุดยอดเปล่าคุณไปดูเรื่องนั้นดิแต่เรื่องนี้คือแบบงานแอนิเมชันคุณนิ่งมากอะงานแอนิเมชัน service คุณนิ่งมากถึงแม้ service คุณจะจำเจพร่ำเพรื่อแบบไม่จำเป็นก็ตามแต่ว่า service ของคุณอะคุณต้องสร้างเอกลักษณ์ของตัวเองดิไม่ใช่อะก็เอาของความเดิมๆมา service นิ่งๆ service งานแอนิเมชันนิ่งๆงานภาพก็แอบมีเผาด้วยคือแบบมันจำเป็นหรือมันต้องทำให้ดีกว่านี้หรือเปล่า ตามนั้นครับผมซีรีส์นี้ก็งานแอนิเมชันผมพูดไปแล้วเทศกาลโปรดักชั่นด่ายับเลย character design ก็เป็นส่วนที่ดีที่สุดแหละคือดีไซน์ดีมากอะตัวละครหญิงมันดีไซน์แต่มังงะแล้วน่ารักเลยครับผมเดี๋ยวจะบอกว่าแบบผมพูดอะไรผมชอบใครนะผมชอบอาคาเนะสุดยอด ผมชอบสาวอย่างนี้นะครับผมเยี่ยมนะก็ character design มันโฮมิโร่ก็ไม่ต่างกันด้วยครับมึงดีไซน์เรื่องนี้ดีกว่าโอเคนะครับผมเรื่องนักพากย์ก็เป็นส่วนที่ต้องชมนะครับผมนักพากย์ก็พากย์ได้ดีทุกตัวละครนะครับผมนะความคิดของผมนะส่วนตัวของเพลงเปิดเพลงปิดนะครับผมเพลงเปิดโดยตัวของอุเมะเคียวไคโตะโดยตัวของโนริอาเมะนะครับผม คือเพลงเปิดมันเป็นเพลงเปิดแนวสไตล์ฮะเอา comedy โรแมนติกหวานๆนะแต่งานแอนิเมชันไม่มีอะไรเลยอะ งานแอนิเมชันมึงเอางานแอนิเมชันแบบตั้งไอซีนแรกกับซีนปิดอะไม่งานแอนิเมชันเดียวกันคือแบบ เทศกาลโปรดักชั่นคุณไม่ทุ่มอะไรเลยอะส่วนเพลงปิดนะครับผมไดเมทิกนะครับผมโดยตัวของซาโตมิกินะครับผมก็เพลงไม่ได้ขนาดนั้นนะเพลงธรรมดามากนะครับผมเพลงเปิดมันโอเคนะแต่ว่าเรื่องงานแอนิเมชันมันธรรมดาชิบหายเลยนะครับผมส่วนคนทำ sound ประกอบเรื่องนี้นะครับผมก็สองคนนะคาเนมัตสึชูแล้วก็ซากุระอิมิกินะครับผมก็คาเนมัตสึชูก็เคยทำ sound ประกอบเกิดใหม่ใหม่นางร้ายนะครับแล้วก็ซากุระอิมิกิก็เคยทำซีรีส์เกิดใหม่ใหม่นางร้ายนะครับผมแล้วก็ผลงานคาโนโจมองคาโนโจนะครับตามนั้นก็ sound ประกอบเรื่องนี้ไม่ได้ทำให้รู้สึกบิวอารมณ์ความโรแมนติกขนาดนั้น sound ประกอบเรื่องนี้ธรรมดาจริงครับผมโอเคเอาล่ะเรามาสรุปคะแนนช่วง3ตอนแรกของซีรีส์ Megami no Cafe Terrace นะครับผม Megami Cafe no Terrace นะครับผมเป็นอนิเมะแนว comedy โรแมนติกฮาเลมนะครับกับเรื่องราวของพระเอกเราที่อยากจะฟื้นฟูกิจการคาเฟ่นะครับที่สุดท้ายแล้วซีรีส์นี้ก็ไม่ได้เป็นซีรีส์ที่หวังเป็นทำซีรีส์ทำให้แฟนคลับมันถูกใจอะไรขนาดนั้นเพราะว่าปัญหาอย่างหนึ่งคือเสน่ห์ของซีรีส์นี้แทบไม่เหลืออะไรเลยครับผมเพราะว่าเทศกาลโปรดักชั่นทำพังตามนั้นเลยครับผมตามนั้นเลยคือซีรีส์เนี่ยถ้าไม่ทำโดยสตูดิโออื่นผมว่ามันจะทำดีกว่านี้แต่เทศกาลโปรดักชั่นมันทำซีรีส์พังจริงเพราะว่าการ service ของซีรีส์นี้ที่ผมรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นในความคิดผมแต่ว่าการ service ของคุณต้องมีศิลปะการ service หรือการมีเอกลักษณ์การ service มันไม่ใช่เอกอะคุณอะไรก็ใส่ภาพนิ่งฉาก service เป็นภาพนิ่งอะไรหาอะไรตาม service เออะไรก็แบบ service นมอะไรตามคือแบบมันไม่ใช่ซีรีส์ที่แบบว่าต้องสร้างความ service ขนาดนั้นเพราะว่าซีรีส์นี้มันสามารถอยู่ได้เพราะความโรแมนติกหรือเรื่องราวการเสนอความโรแมนติกว่าพระเอกเราจะเรื่องของใครแต่เรื่องนี้มันแทบไม่ได้ขนาดนั้นเลยอ่ะมันแทบไม่รู้สึกอินกับเรื่องราว service ขนาดนั้นนะเพราะว่า การเรื่องของงานแอนิเมชันเรื่องของเนื้อเรื่องอะไรต่างคุณก็ยังไม่ดีอะไรขนาดนั้นสุดท้ายก็กลายเป็นเดี๋ยวว่ามุกก็ไม่ดี service ก็ไม่จำเป็นพร่ำเพรื่อทำ service ที่อะไรก็หนาเนื้อเรื่องที่คุณต้องเดินแต่คุณก็ยัดความ service มามันเป็นซีรีส์ที่มันดีอะไรบ้างล่ะตามนั้นครับผมโอเคครับ Kamigami no Cafe Terrace ครับผม3ตอนแรก 4.5 ครับ ตามนั้นคือแบบมันไม่เหลือ <laughs> คือมันไม่ถึงขั้นซีรีส์ที่แย่ที่สุดนะซีซั่นนี้ผม13ตอนแรกผมให้เรื่องที่แย่ที่สุดไปแล้วเรื่องนึงเรื่องที่แย่ที่สุดไปแล้วอันดับ1ตอนนี้แต่เรื่องนี้มันคืออันดับ2อ่ะมันคือเนื้อเรื่องที่มันไม่ได้มีอะไรรู้สึกว่าเราจะอินเรื่องราวของการแบบพระเอกเราต้องเลือกใครว่าพระเอกเราต้องโรแมนติกอะไรพระเอกต้องนำเสนออะไรมันแค่เรื่องราวแบบว่าพระเอกเรา edgy มาเจอผู้หญิงที่แบบตั้งใจที่จะแบบอยากจะอ่อยผู้ชายอะไรแค่นั้นอ่ะคือมันเป็นอย่างนั้นจริงเว้ยคือเราดูเราเห็นมาว่ามึง service กันเหรอวะมึงเป็นอะไรเหมือนกันเหรอคือเรื่องนี้ถ้าเป็น10ปีก่อนเรื่องนี้จะดังที่หมายเลยแต่เรื่องนี้คือแบบยุคนี้เป็นยุคที่บอกว่าเราอยากดูความโรแมนติกที่มันมิติมากกว่าการ service อ่ะแต่เรื่องนี้คือแบบมึงมีแค่นี้จริงเหรอแล้วมึงจะนำเสนออะไรอ่ะให้ดีอ่ะตามนั้นก็ผมคือเรื่องนี้ผมไม่รู้กันว่าอนาคตมันจะดีไหมแต่ตอนนี้คือไม่มีอะไรที่ผมรู้สึกว่าผมจะชอบซีรีส์นี้เลยครับผมมันแย่เลยครับตามนั้นแหละโอเค Kamigami no Cafe Terrace ครับผมให้ 4.5 เหมาะสมไหมก็เหมาะสมกันนะปวงครับถามหมดแนะนำไหม เรื่องอื่นที่มันเป็นแนว comedy โรแมนติกแล้วมันเป็นแนวฮาเร็มที่น่าสนใจกว่ามันมีเยอะแยะครับผมไปดูซะเรื่องที่มันทำดีกว่าซีรีส์นี้ซีรีส์นี้คือมันตายเพราะเทศกาล production ครับผมจากใจผมเลยนะโอเคครับผมครับ Kamigami no Cafe Terrace ครับผมคาเฟ่นี้ไม่ซาผมเสิร์ฟก็ไม่แนะนำนะครับผม 4.5 คะแนนใน3ตอนแรกนะครับผมโอเคก็รู้จบแล้วการพูดถึงอนิเมะในซีซั่นสปริง2023ครับผมกับรายการ3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะนะครับผมให้ชอบติดตามด้วยแล้วก็ขอฝากการชอบนะครับผมก็เรื่องหน้าจะเป็นอะไรก็ต้องติดตามชมครับผมแค่สอนนี้ก่อนพบใหม่เรื่องหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย